Bitcoin ทำการปิดภาพ day ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนช่วง 7 โมงนะก็โดนเทขายหลุด 27,000 เหรียญลงมานะครับ นั่นเป็นหนึ่งสัญญาณนะที่ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ใน time frame เล็กๆเนี่ยก็มีสัญญาณอื่นๆนะครับที่บ่งบอกว่า Bitcoin จะมีโอกาสปรับตัวลงไปต่อได้ มีอะไรกันบ้างในคลิปนี้เรามาดูครับ และสปอนเซอร์ในคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย Miningpro ครับ Miningpro นะครับเป็นบริษัทที่ให้บริการครบวงจรเกี่ยวกับเรื่องการขุด Bitcoin นะครับซึ่งเขาจำหน่ายเครื่องขุด Bitcoin พร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมงนะครับเราสามารถบริหารจัดการผ่านคลาวด์แบบ 100% ได้เลย เรียกได้ว่าจบครบเรื่องการขุด Bitcoin ต้อง Miningpro ครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ และก่อนจะไปดูกราฟกันนะครับ ผมอยากจะพูดคุยถึงกิจกรรมนะที่ผมชอบมากๆนะครับ อันใหม่ล่าสุดเลยก็คือ OKX Pizza Day Carnival Claim Up to 1 BTC สำหรับคนที่ชอบเก็บ Bitcoin นะครับ อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมนี้นะฮะ ซึ่งระยะเวลากิจกรรมเนี่ยมี 7 วันเท่านั้น สามารถมากด Join Now นะครับ ผ่านลิงก์ landing page ด้านล่างได้เลยนะครับ เงื่อนไขในการร่วมนะครับ มี 3 ขั้นตอนด้วยกัน อันแรกเลยเพื่อนๆทำการ register OKX นะครับ ผ่านลิงก์ของลองทุนก่อนทำการ KYC นะครับ Verify Level 1 นะครับ แล้วก็มากด Enroll ในการร่วมกิจกรรมนะครับทำการ deposit เงินเข้ามาขั้นต่ำ 100 USDT แล้วก็ทำการ maintain ไม่ให้ต่ำกว่า 100 USDT นะ ในช่วงระยะเวลา 7 วันของกิจกรรมนี้นะครับ ขั้นตอนที่3นะครับทำการเทรดแล้วก็ไป spin ได้เลยนะครับ เทรดครั้งแรกเนี่ยได้รับการ spin ก่อน 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ทุกๆ 15,000 USDT เนี่ยนะครับในการเทรดเนี่ยจะได้ spin เรื่อยๆนะ ซึ่งตรงนี้มันจะมีปุ่มให้เรา spin ด้านล่างตรงนี้ นะครับ มากด enroll ก่อนนะ แล้วก็พอทำตามกติกาเนาะจะได้รับสิทธิ์ในการ spin เนี่ยก็จะมีการสุ่มแจกตรงนี้นะครับ ทีละ1รางวัลนะครับ ซึ่งมีโอกาสได้รับ BTC ด้วยนะครับ BTC ตรงนี้ที่เขาแจกรางวัลเพื่อเราสังเกตดู 0.02 BTC ลองกดเป็นเงินบาทดูนะ ประมาณเกือบ 20,000 บาทเลยนะครับ แล้วก็มีตัว contract voucher นะครับที่แจกให้เพื่อสามารถนำเงินตรงนี้ไปเทรดทำกำไรในตลาดจริงได้เลยนะครับ และถ้าเกิดมีกำไรเนี่ยสามารถถอนได้เลย ก็เหมือนเป็นเงินฟรีให้เราสามารถไปเทรดได้ แล้วก็มี USDT รวมถึงชิบะด้วยนะครับ อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกัน และคืนนี้นะครับเราก็มีเรื่องที่จะต้องมานั่งมอนิเตอร์ตลาดกันอีกแล้วเนาะ คุณเจอโรม พาวเวลจะขึ้นพูดนะครับตอนช่วง 4 ทุ่มนะครับ ก็ขึ้นเป็นตัวแดงเลยนะ หลายๆคนเนี่ยจับตาดูนะครับว่าตลาดจะมี movement ยังไงนะครับในคืนนี้ก็เดี๋ยวรอดูกันละกัน ซึ่งตัวเลขในอาทิตย์นี้มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเนี่ยคืนวันศุกร์คืนนี้จะเป็นคืนที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับคราวนี้มาดูในฝั่งของตลาดกันบ้างนะ Bitcoin ก็ปิดภาพ day ไปที่เรียบร้อยแล้วตอนช่วง 7 โมงนะครับ ซึ่งเป็นสัญญาณ bearish engulfing ตัวแท่งเทียนมีการปิดนะกดลงมานะครับหุ้มตัวแท่งเทียนก่อนหน้า อันนี้เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าตัวราคาที่ปรับตัวขึ้นมาประมาณ 4-5 วันที่แล้วเนี่ยไม่มีความหมายเลยนะโดนกดลงมาปิดที่เดิมนะครับดังนั้นตลาดเนี่ยก็จะมีทิศทางในทิศทางเดิมอยู่ก็คือการปรับตัวลงนะฮะซึ่งสัญญาณเนี้ย เป็นสัญญาณ basic เลยนะแล้วก็เราเห็นกันบ่อยๆนะครับก่อนอันเนี้ยเห็นไหมปรับตัวขึ้นมาโดนกดลงมาแท่งนี้นะครับแล้วก็มีการดึงเกิดขึ้นเนี่ยแล้วก็ไหลลงต่อนะครับก่อนหน้านี้ก็เกิดขึ้นเหมือนกันนี่ด้านบนเนี่ยเห็นไหมขึ้นมาโดนกดโดนกดโดนกดนะครับดังนั้นการปรับตัว drop ลงเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับได้เรื่อยๆเลยตอนนี้นะครับเพราะว่าสัญญาณยังบ่งบอกถึง downtrend อยู่นะครับคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของตัว wave กันบ้างนะครับ wave ในการปรับตัวตรงนี้ ก่อนหน้านี้เราให้การมอง wave แบบนี้นะครับเป็น main เลยนะในรอบนี้นะฮะแล้วก็เปอร์เซ็นต์มันก็เพิ่มขึ้นด้วยเนาะหลังจากที่ภาพ day ปิดนะครับการปรับตัวลงมาเนี่ยเป็น 1 ขึ้น 2 drop ลง 3 ตรงนี้ยังมองแบบนี้อยู่นะครับเพราะว่าไม่สามารถกลับขึ้นไปยืนนะแถวประมาณ 28,000 ได้ ซึ่งมันจะแลบหัว1ตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นไปยืนแลบตรงนี้ด้วยนะครับดังนั้นการปรับตัวเนี้ยยังมองอยู่เหมือนเดิมปกตินะครับแล้วก็จะมี target ในการปรับตัวลงของเขาในรอบนี้คือแถวประมาณ 234 คือผมตีจาก Fibo นะ target Fibo 1.618 นะครับแถว 234 ตรงนี้ แล้วก็จะมีการปรับตัวลงได้เฮือกหนึ่งนะครับใน wave ขา A ที่จะไปจบนะครับก็คือ wave 5 ของ wave ย่อยตรงนี้นะครับ wave 5 ย่อยตรงนี้นะครับแถวประมาณ 22 นะผมว่านะมีโอกาสแถวนี้นะก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันในขา A แล้วก็อาจจะมีการ correction ขึ้นมาเป็นขา B ถ้ายังไม่สามารถเบรกนะครับ27 278แถวนี้หรือว่า 280 ขึ้นมาได้นะครับเรายังมองเป็น pattern แบบนี้เป็น main อยู่นะครับคราวนี้อีกอันนึงที่เรามองก็คือการปรับตัว จบลงมาเป็นเขาเรียกว่าขา wave 2 ซึ่งผมคิดว่า2เนี่ยน่าจะลงไปด้านล่างได้ อันนี้ในเคสนี้นะครับ ซึ่งก่อนอันนี้มันทำไส้ตรงนี้เนาะเราก็เลยคิดว่าเฮ้ย2มีโอกาสจะเกิดขึ้นตรงนี้ไหมแล้วก็ขึ้นต่อ ซึ่งถ้าตรงนี้มันเบรกแล้วหลุดแถวประมาณ 258 ลงมา เราก็จะมองว่าเฮ้ยเคสเนี้ยมีโอกาสที่เกิดขึ้นต่อนะแต่เป็น 2 ที่ยังไม่จบนะครับก็เดี๋ยวมารอดูกันแล้วกันว่าเฮ้ยจะเกิดเป็น 3 ใหญ่ๆเนี่ยต้องจบ 1 ก่อนจบ 1 แล้วก็จบ 2 ตรงนี้ขึ้น 3 นะครับอันนี้ก็จะเป็นการปรับตัว ขึ้น 3 ใน 3 ซึ่งมันจะค่อนข้างไกลนะครับในเคสนี้นะเคสนี้เรื่องเก็บไว้ได้อยู่นะครับอีกเคสหนึ่งที่ผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยการเกิดมันมีน้อยมากละ ก็คือยังเป็น bull run ขึ้นไปแถวประมาณ 32,000นะครับขึ้นไปไม่ได้ไกลมากนะใน wave 5 ตรงนี้นะครับซึ่งถ้าปรับตัวขึ้นมาเป็น 1 ตรงนี้ย่อ 2 ในตัวไส้เทียนก่อนหน้านะครับแล้วก็เบรกขึ้นต่อเนี่ยก็มีโอกาสที่ขึ้นไป 32,000 ได้ แต่เนี้ยมันมีแท่งที่ปิดไปตอนช่วง 7 โมงนะกดลงมา ดังนั้นโอกาสในการเกิดเคสเนี่ยก็น้อยลงนะครับเดี๋ยวเราต้องมารอดูกันนะว่าเป็นยังไง ก็ตอนนี้มี 3 เคสนะที่เรามองไว้ แต่เคสแรกเลยเป็นเคส main ดังนั้นทำให้เราเนี่ย bias ในการเปิด position ในฝั่งของเคสแรกไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็มีการอัปเดตในห้อง OK Signal ให้กับเพื่อนๆดูด้วยนะครับ ซึ่งวันก่อนเนี่ยโดนขึ้นมานะแตะ stop loss ไปแถว 275 นะของผม ถ้าเกิดยังถืออยู่นะโหเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากๆนะครับไม้นี้นะครับไม่เป็นไรเมื่อเช้าก็เปิดไปใหม่ละนะฮะคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งตลาดอื่นกันบ้าง ดาวโจนส์เป็นไงบ้าง เมื่อวานนะครับบวกมา100กว่าจุดนะครับ ก็ทรงกราฟนะดูภาพไกลๆกันนิดนึง เราไม่ค่อยได้ดูดาวโจนส์กันเลยนะ ภาพ week เป็นไงบ้าง ก็ดูยังโอเคอยู่นะ ดูเหมือน ยังยืนได้อยู่นะครับ เพื่อที่จะสะสมพลังในการเบรกต่อนะครับ NASDAQ เป็นไงบ้าง โหเบรกไปละ นะครับ ทองคำเนี่ยโดนกดลงมาไหมหลังจากที่เราคุยกับเพื่อนนะว่าแถวเนี้ย risk reward ค่อนข้างดีเลย ในการเปิด position ฝั่ง short นะครับเนี่ยภาพ week ก็กดลงมาค่อนข้างเดือดเลยนะดูภาพ day กันหน่อยเห็นไหม เบรกหลุดแนวรับตรงนี้ลงมาละ ที่เรามองว่าเฮ้ยถ้าเบรกแถวเนี้ย ต้อง follow short ต่อนะ1974 นะครับ คนที่มีฝั่ง long ของทองคำเนี่ยถ้าหลุดตรงนี้ลงมาเนี่ยก็ต้องทำการลด position หรือว่าปิด position ทิ้งนะหรือว่า TP ไปนะครับถ้าเกิดมีการ run ตั้งแต่ด้านล่างขึ้นมาที่เราคุยกันนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจมากๆในการ short นะ risk reward ตรงนี้สวยมากๆนะครับอ่ะในฝั่งน้ำมันเป็นไงบ้างสวิงอยู่นะในกรอบ สวิงอยู่ในกรอบนะครับ DXY นะครับ DXY เนี่ยเชิดมาค่อนข้างสวยเลย หลังจากที่เราอัปเดตกันไปเมื่อวานนะว่าตรงนี้มีการเบรกนะครับ 102 ขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยการปรับตัวขึ้นต่อของดอลลาร์เนี่ยนะครับหรือว่ามีการแข็งค่าต่อเนี่ยยังมีเปอร์เซ็นต์เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ RSI ก็เชิดขึ้นมาไหมนะครับดังนั้นเนี่ยจะทำให้ดาวโจนส์ทำให้ในฝั่งของ Bitcoin ทรัพย์สินทางเลือกต่างๆเนี่ย drop ลงนะเพราะว่าเงินมัน flow กลับมาที่ดอลลาร์ นะครับดังนั้นมันก็จะสอดคล้องกับ position ที่เราเปิดตอนนี้นะหรือว่ามองตอนนี้คือ Bitcoin ยังปรับตัวลงต่อนะครับคราวนี้ในฝั่งเอาคอยต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มอนิเตอร์ลึกๆนะเพราะว่าตอนนี้เทรด main ก็ Bitcoin ตัวเดียวเลยนะครับแล้วก็ในฝั่ง ARB เนี่ยที่มีโอกาสในการ short นะเพราะว่าจากที่ปรับตัวขึ้นมาแล้วก็เบรกหลุดตัวแนวรับตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยลงมาเนี่ยเรายังมองว่ามีโอกาสปรับตัวลงต่อได้นะครับดังนั้นตัวพวกนี้เราสามารถเลือกในการ short ได้นะครับแล้วก็ตัวที่พวกติดแนวต้านต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น กาลานะที่ผมเคยคุยกับเพื่อนนะ เรา short ลงมาแต่ด้านบนแล้วเนาะแล้วก็ ในฝั่งของพวกอัลฟาต่างๆที่ทรงไม่ค่อยดีเนี่ยพวกนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่เรามองในการปรับตัวลง แต่ถ้าเกิดตัวที่เรามองในการปรับตัวขึ้นเนี่ย ไลฟ์ครั้งก่อนเนี่ยผมคุยไปว่ามีกลุ่มของ Metaverse ที่น่าสนใจในฝั่งของ SAND เนี่ยเรามอนิเตอร์ในการเปิดฝั่ง long นะถ้าเกิดสมมุตินะ Bitcoin มีการ ที่จะปรับตัวขึ้นนะครับเราก็จะมามองตัวพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น SAND ไม่ว่าจะเป็น STX ต่างๆนะครับพวกนี้ในการปรับตัวขึ้น ก็จะเทรดฝั่ง long แล้วก็มีความเสี่ยงที่ค่อนข้างต่ำนะครับก็ลองเข้ามามอนิเตอร์กันดูนะคราวนี้เพื่อนที่อยากจะเข้าไปพูดคุยกันในฝั่งของตัว OK Signal นะครับก็สามารถเข้ามา ใน Discord ได้เลยนะในนี้ก็จะมีห้องนะครับที่เป็นห้องพิเศษไม่ว่าจะเป็นห้อง OK Signal ที่เราเปิด position แล้วก็จะมีการอัปเดตเข้าไปในตัว pin ตรงนี้ ให้กับเพื่อนๆเห็นนะว่าเฮ้ยจุด stop loss ตรงไหน มีความเสี่ยงในภาพระยะสั้นตรงไหนบ้าง ระยะไกลๆในภาพ day ตรงไหนบ้างเนี่ยที่ผมบอกว่าแนว stop loss ในภาพ day ก็จะมี 278 นะครับที่อัปเดตไปแล้วก็ ภาพระยะสั้นนะถ้าเกิดมันเบรกตรงนี้มาก็ต้อง stop loss นะ 2715 นะครับซึ่งเราจะเทรดในเกณฑ์นี้เราก็จะมีการอัปเดตเรื่อยๆ ล่าสุดก็เปิด position ไปละนะครับเมื่อเช้าเนาะสะสมก่อนที่จะอัดคลิปนะครับเพื่อนๆที่อยากจะเข้ามาแจมกันก็สามารถเข้ามาแจ้ง UID นะครับในห้อง okx เนี่ยเข้าร่วม okx Member ตรงนี้ได้เลย ก็เดี๋ยวจะมีน้องครับเขาให้ยศต่างๆนะครับในการเข้ามาในห้องพิเศษ ซึ่งเนี้ยเพื่อนจะสามารถเข้ามาดาวน์โหลดไฟล์ Excel ในการคำนวณเงินได้ด้วย ซึ่งผมอัปโหลดอัปเดตเรื่อยๆด้วยนะ แล้วก็อัปโหลดไว้ในนี้นะครับนี่ก็จะเป็นไฟล์เนี้ย ที่ มีถึง overall นะภาพรวมนะครับในการคำนวณเงิน แล้วก็ในฝั่งของการเทรด scalp เนี่ยก็จะมีการอัปเดตให้กับเพื่อนๆดูในนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนสามารถเอาไปใช้ ในแบบแผนพอร์ตของตัวเองได้เลยนะครับ แล้วก็ในฝั่งของการ snowball ด้วย DCA ด้วยนะครับ รวมถึงที่ผมกำลังจะทำในฝั่ง copy trade เดี๋ยวจะทำเพิ่มขึ้นมาให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับการคำนวณ margin ของ Master Trader แต่ละคน แล้วก็ภาพรวมของพอร์ตของเรา เราจะต้องคำนวณยังไงนะครับอ่ะคราวนี้มาอัปเดตในฝั่งของพอร์ต grid กันนิดนึงนะว่าเฮ้ยพอร์ต grid ของเราเนี่ยตอนนี้มันมี cash flow เกิดขึ้นหรือเปล่านะแต่ถ้าเกิดเราดูจากทิศทางของ Bitcoin ในการปรับตัวลงเนี่ยพอร์ต grid ตรงนี้ยังไม่สามารถเขาเรียกว่า make cash flow ได้เยอะเท่าไหร่ เพราะว่ามันยังเป็นลักษณะของ downtrend อยู่ แต่ผมก็จะเข้ามาเช็คทุกวันนะ เพราะว่าเราเปิด grid เนี่ยในโซน 24,000จนถึง 30,000นะครับ แล้วก็ มี 25,000 ด้วยที่เป็นอันใหญ่ๆของเรานะครับตรงนี้เดี๋ยวเรากดเข้าไป checking นะ อันนี้มีให้ withdraw ไหม1เหรียญเนี่ยก็กดเข้ามาดู ได้เรื่อยๆเลย เพราะว่าในช่วงตลาดที่มันมีการสวิงเกิดขึ้นเนี่ย มันจะมีพวกเนี้ยที่เกิด cash flow ให้เราเนี่ยบางอันก็ไม่เกิดเห็นไหมเพราะว่า ranking ในการเปิดของเรามันค่อนข้างไกล แล้วก็ใช้เงินในการเปิดบางอันไม่ได้เยอะนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็น profit หมดเลยนะ ที่เราเอาจาก future มาเปิด grid ให้กับเพื่อนๆดูเนี่ยก็จะพยายามมากดให้เพื่อนๆดูทุกวันนะครับว่ามันมี cash flow เกิดขึ้น อย่างพอร์ตใหญ่ของผมเนี่ยเกิดทีนึงก็อาจจะประมาณแบบ 200 เหรียญ300 เหรียญอะไรเงี้ยนะครับที่เราไปวาง grid ไว้เนี่ยถ้าเกิดมันมีการ ลงไปแตะ grid ของเราแล้วก็ขึ้นมาขายได้ เราก็จะเอาเงินตรงนั้นเนี่ยมาเทรดในฝั่ง future ต่อ ซึ่งมันจะ safe นะครับกับพอร์ตของเราด้วย แล้วก็ไม่ค่อยเครียดด้วยนะสำหรับพอร์ตที่เรามีการวางเงินหรือวางกลยุทธ์แบบนี้ ก็พยายามเสนอไอเดียให้กับเพื่อนๆนะครับ สามารถเอาไปใช้กันได้เนาะนะครับก็อย่าลืมเอาไปใช้กันแล้วกัน และสรุปการวิเคราะห์ในวันนี้นะครับเรามองว่า Bitcoin มีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อได้นะครับมีสัญญาณอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะที่บ่งบอก ไม่ว่าจะเป็นแท่งเทียนในภาพ day นะที่กดลงมาเป็นแท่งใหญ่ๆนะครับแล้วก็ในฝั่งของ wave ที่เราได้มีการวิเคราะห์กันไว้ ก็ยังมองเป็นในแบบของเคสแรกในการปรับตัวลงไปใน Target Wave 3 นะของขา A ตรงนี้นะครับอาจจะปรับตัวลงไปแถวประมาณ 13,400 แถวนั้นนะครับ ก็จะเป็นจุดที่จะสามารถ bet ในขาขึ้นรอบใหญ่ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ น่าสนใจมากๆเนาะซึ่งกลยุทธ์ของเราเนี่ยเราก็มีการเปิด short ลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการเปิดบอร์ด DCA เพิ่มนะครับในการเก็บ Bitcoin เข้าไปนะแล้วก็เอาไปเปิดสัญญา Coin M ด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตเพื่อนๆเรื่อยๆแล้วกัน แล้วก็จะมีตัวกิจกรรมนะครับล่าสุดเลยนะวันนี้ในฝั่งของตัว Pizza Day ที่แจก Bitcoin กับเพื่อนๆก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันนะครับ ถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีและก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ